สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้มาพบกับท่านผู้ชมใกล้ๆบ่ายโมง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับคลิปนี้จะมาสรุป สิบสอง ปัญหา ในการสมัครฌกสอสมในช่วงที่ผ่านมาครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สมาคมฌกสอสมได้มีการ ออก ระเบียบข้อบังคับของสมาคมให้สมัครฌกสอสมคู่สมรสได้คู่สมรสอสมนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านอสมในหน่วยงานต่างๆก็ให้สมัครได้แต่ว่ากำหนด รอบว่าให้สมัครจากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ คืออสมเนี่ย ไม่ได้มีการกำหนดอสมเนี่ยจะสมัครช่วงไหนก็ได้ เพราะสมาคมทำมาเพื่ออสมแต่ในส่วนคู่สมรสก็มี การออกระเบียบขึ้นมา ก็มีคู่สมรสอสมอยากจะสมัคร ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านอสมในหน่วยงานต่างๆนี่ ทางสมาคมก็เปิดโอกาสให้สมัครเพราะว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่มามีส่วนร่วมกับสมาคมอยากจะให้เจ้าหน้าที่หน่วยบริการรู้เรื่องสมาคมและจะได้ช่วยเหลือพี่น้องอสม ในเรื่องต่างๆได้ด้วยนะครับในการสมัครในการติดต่อขอรับเงินสงเคราะห์ในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลส่วนตัวผู้สมัครสมาชิกนะครับในการแก้ไขข้อมูลผู้รับผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่มีปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยเจ้าหน้าที่จะได้ช่วยได้เพราะว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เป็นสมาชิกแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะต้องศึกษาข้อมูลหรือจะต้องทำความเข้าใจกับสมาคมในแง่มุมต่างๆก็จะช่วยเหลือพี่น้องอสมได้เขาจึงให้พี่น้องอสม ให้พี่น้องเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสมัครได้แต่ว่าการสมัครคู่สมรสอสมกับสมัครเจ้าหน้าที่นี่หมดเขตเป็นนะครับเขาเปิดตั้งแต่หนึ่งกันยายนหกห้าเป็นต้นมาและจะสิ้นสุดการรับสมัครสามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้าคำว่าสามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้าหมายถึงใบสมัครส่งไปถึงสมาคมนะครับ ก็ทีนี้ในการสมัครที่ผ่านมามันมีปัญหา ก็คือ มีการ กระทำที่ ทำแล้วมันไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ทางสมาคมเขาจะต้องรับได้เขาจะต้องส่งเรื่องตีกลับมาให้แก้ให้ไขแล้วการรับรองเป็นสมาคมก็ล่าช้าเป็นสมาชิกสมาคมก็ล่าช้าเพราะว่า มันมีปัญหาในการสมัคร เขาจะสรุปมาให้ฟังสิบสองปัญหาเป็นข้อมูลจากสมาคมฌกสอสมนะครับซึ่งอสมนั้น จริงๆแล้วอสมสมัครระบบเดิม ระบบเดิมก็หมายถึงเจ้าหน้าที่หน่วยบริการที่เราเป็นอสมอยู่ปริ้นใบสมัครออกมาให้แล้วกรอกข้อมูลแล้วส่งไปสมาคมแต่ในขณะที่คู่สมรสอสมและเจ้าหน้าที่นั้นต้องบันทึกข้อต้องบันทึกข้อมูลลงในระบบออนไลน์ก่อนเสร็จแล้วติดต่อเจ้าหน้าที่หน่วยบริการที่เราเป็นอสมพิมพ์ใบสมัครออกมาไม่ต้องเขียนอะไรแล้วก็เซ็นชื่อ เซ็นชื่อผู้สมัครแล้วก็เซ็นชื่อ กำกับผู้รับผลประโยชน์แล้วก็ส่งเอกสารทั้งหมดไปสมาคมนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมามันไม่เป็นแบบนี้มันก็เกิดการคลาดเคลื่อนในการสมัคร พอสมัครแล้ว ก็รับรองเป็นสมาชิกล่าช้าเพราะจะต้องตีตีใบสมัครตี จะต้องถูกแจ้งจากสมาคมว่าให้แก้ไขให้เพิ่มเติมให้ส่งใหม่อะไรยังไงมากมายเลย เราจะมาดูครับว่าสิบสองปัญหาที่ผ่านมามันเป็นยังไง เผื่อที่จะในอนาคตข้างหน้าเกิดสมาคมเขาเปิดให้สมัครอีกในคู่สมรสนี่จะได้สมัครไปครั้งเดียว ถูกต้องเลยไม่ต้องตีกลับมาแก้ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องมาขอส่งใหม่ทำนองนี้นะครับดูรายละเอียดครับสิบสองปัญหามีอะไรบ้างครับที่ผ่านมา สิบสองปัญหานะครับใบสมัครนะครับ แล้วก็ทางสมาคมก็แก้ไขอย่างไรก็มีหนึ่งครับ ใบสมัครขาดลายเซ็นผู้สมัครอ้าว คือเมื่อเจ้าหน้าที่ปริ้นออกมาจากระบบ แล้วนะครับ ปรากฏว่า ผู้สมัครไม่ลงชื่อ หรือลงชื่อไม่ครบทำนองนี้ลงชื่อเฉพาะตรงที่สมัครแต่ตรงท้าย รายชื่อผู้รับ ผลประโยชน์อ่ะผู้รับเงินสงเคราะห์น่ะทายาทน่ะไม่เซ็น แบบแบบนี้นี่คือปัญหาที่หนึ่ง เซ็นชื่อไม่ครบหรือไม่ไม่เซ็นชื่อ นะ ตรงนี้วิธีแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาสมาคมเขาให้ แจ้งเรื่องไปให้ผู้สมัคร ให้เจ้าหน้าที่ปริ้นใบสมัครจากระบบใหม่ ออกมาใหม่แล้วให้ผู้สมัครอันนี้เป็นคู่สมรสอสมนะครับเซ็นชื่อผู้สมัครลงให้ถูกที่ผู้สมัครแล้วก็เซ็นชื่อหลัง ทายาทผู้รับผลประโยชน์นะครับ แล้วให้เจ้าหน้าที่เซ็นรับรองแล้วส่งมาที่สมาคมใหม่อีกครั้งเห็นไหมครับก็ทำให้ล่าช้า ประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองใบสมัครปั๊มนิ้วมือแต่ขาดลายเซ็นผู้รับรองเอออันนี้มันก็มีคู่สมรสอสมที่มีอายุหน่อยแกก็เขียน เขียนไม่ได้ ลงชื่อไม่เป็น ก็ใช้วิธีปั๊มนิ้วมือ พอปั๊มนิ้วมือนี่ มันยังไม่ถูกระเบียบ ระเบียบเขาก็คือ ต้องมีลายเซ็นรับรองด้วย ลายเซ็นรับรองโดยเจ้าหน้าที่ สองคนหรือเป็นอสมเซ็นรับรองด้วยนะครับวิธีแก้ไขก็ ทางสมาคมก็แจ้งเรื่องกลับมายังผู้สมัครให้ติดต่อหน่วยบริการที่ คู่สมรสเป็นอสมอยู่นะครับ ปริ้นใบสมัครจากระบบใหม่แล้วประทับตานิ้วมือใหม่ พร้อมผู้เซ็นรับรองสองท่าน นะครับเซ็นสองที่เซ็น เซ็นทุกที่ที่ประทับ นิ้วมือแล้วส่งมาสมาคม ก็รายรายการนี้ก็คือผู้สมัครจะต้องปั๊มนิ้วมือที่ ลายเซ็นผู้สมัคร แล้วก็มีลายเซ็นผู้รับรองสองท่านเซ็นกำกับที่ปั๊มนิ้วมือนั้นด้วยเสร็จแล้วก็ เขาจะต้องไปปั๊มนิ้วมือท้ายลายท้ายรายชื่อผู้รับผลประโยชน์ ผู้รับรองสองท่านก็ต้องไปเซ็นกำกับ ที่ ประทับลายมือชื่อตรงนั้นด้วยนะครับก็คือก็คือหมายความว่า ประทับลายมือชื่อที่ประทับนิ้วมือที่ใด ผู้ผู้เซ็นชื่อกำกับสองท่านเป็นผู้รับรองต้องตามไปเซ็นที่นั้นด้วยเอาละครับปริ้นใบสมัครออกมาใหม่แล้วก็ส่งสมาคมอันนี้ก็คือวิธีแก้ไขมันจึงเป็นไปตามระเบียบนะครับ สามครับ ใบรับรองแพทย์เป็นสถานพยาบาลเอกชนเอาแล้วครับ ทีนี้ก็วิธีแก้ไขก็ต้องปริ้นใบสมัครใหม่ เพราะว่าจะต้องอัปโหลดใบรับรองแพทย์ ของสถานบริการของรัฐขึ้นไปในระบบใหม่ แล้วก็ปริ้นใบสมัครมาใหม่ เซ็นชื่อใหม่ ส่งไปสมาคมใหม่นะครับ อันนี้อันที่สามปัญหาที่สามปัญหาที่สี่ไม่มีใบรับรองแพทย์ เออไม่มีใบรับรองแพทย์ก็ต้องไปขอใบรับรองแพทย์สิ จากสถานบริการของรัฐแล้วก็มาทำเรื่องใหม่เลย มาทำ อัปโหลดใบรับรองแพทย์ขึ้นใหม่ในระบบ แล้วก็ ทางสมาคมแจ้งเรื่องให้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ปริ้นใบสมัครใหม่พร้อมส่งเอกสารมาใหม่ทั้งชุดพร้อมใบรับรองแพทย์สถานบริการของรัฐ กรณีไม่มีใบรับรองแพทย์เนี่ย ก็เรียกว่าทำใบสมัครใหม่เลยแล้วก็ส่งเอกสารใหม่ทั้งชุด มาใหม่เลยนะครับเห็นไหมครับทำให้ล่าช้าออกไปนะครับ อันที่ห้าครับไม่สมัครผ่านระบบออนไลน์ใบสมัครไม่ถูกต้อง เออไม่สมัครผ่านระบบออนไลน์แล้ว แล้วเอาใบสมัครมาจากไหน อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน นะครับ ก็แสดงว่าถ้าไม่สมัครผ่านระบบออนไลน์เนี่ยก็แสดงว่า มีการปริ้นใบสมัครออกมาจากระบบเดิมของอสมนะสิแบบนี้แล้วก็กรอกใบสมัครใช่ไหม ถ้าไปแบบนั้นทางสมาคมเขาไม่รับนะครับ เขาให้แจ้งเรื่องกลับไปยัง ผู้สมัครอสมด้วยและคู่สมรสด้วยให้ไปกรอกข้อมูลในระบบให้ถูกต้องตามขั้นตอนแล้วก็ปริ้นใบสมัครใหม่เซ็นใหม่ส่งมาใหม่ทั้งชุดนะครับ พร้อมใบรับรองแพทย์ส่งมาเป็นทั้งชุดส่งมาที่สมาคมเลย นะครับ อันที่หก ไม่มีทะเบียนสมรสเอาแล้ว ก็ ถ้าไม่มีใบทะเบียนสมรสนี่ ทางสมาคมก็ให้ ส่งใบทะเบียนสมรสพร้อมเขียนเลขบัตรประชาชนส่งมาที่สมาคมใหม่นะครับ ส่งเฉพาะใบทะเบียนสมรสนะครับ เจ็ด ไม่ได้ส่งหนังสือรับรองมากับใบสมัคร อันนี้เป็น เป็นเจ้าหน้าที่ครับเป็นเจ้าหน้าที่ผู้สมัคร ทางสมาคมก็ให้เจ้าหน้าที่ติดต่อผู้รับงานสุขภาพภาคประชาชนของจังหวัดเพื่อขอหนังสือรับรองจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้วส่งมาสแกนส่งมาที่สมาคมก็คือในกรณีที่เจ้าหน้าที่สมัครนี่ครับ เจ้าหน้าที่สมัครนี่ เขาไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกคนสมัครนะครับ เขาให้เฉพาะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้รับผิดชอบงานด้านอสม ด้านสุขภาพชุมชน คือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในรพสตหรือหน่วยบริการ พี ซี ยู หน่วยบริการที่สังกัดท้องถิ่นอะไรต่างๆเนี่ย เขารับผิดชอบหลายงาน คนไหนที่ไม่ได้รับผิดชอบงานด้านอสมสมาคมไม่ได้ให้สมัครเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหน่วยงานของสสจหน่วยงานสังกัดสสจนะครับ ก็ต้องขอหนังสือรับรองจากสสจว่าเป็นผู้รับผิดชอบงานด้านอสมเขาจึงให้สมัครทีนี้ผู้สมัครไม่ได้ส่งหนังสือรับรองมามากับใบสมัคร ทางสมาคมก็ให้ไปติดต่อ ขอรับหนังสือรับรองจาก ผู้รับผิดชอบงานสุขภาพภาคประชาชนของของสสจเสร็จแล้วก็ส่ง สแกนส่งไปที่สมาคมใหม่นะครับเจ็ด เจ็ดรายละเอียดแล้วนะครับที่ ใบสมัครมีปัญหาแล้วก็ทำให้การสมัครทำให้การรับรองล่าช้า รับรองเป็นสมาชิกนี่เขาจะรับรองก็ต่อเมื่อเอกสารใบสมัครครบถ้วนถูกต้องครับ แปด ไม่มีใบสมัครส่งมาด้วยอ้าวถ้าไม่มีใบสมัครส่งมาด้วยนี่จะสมัครได้ยังไงก็แปลกดี ก็คงส่งไปเฉพาะเอกสารหรือเปล่า นะครับ ทางสมาคมก็ให้ส่งเอกสารใหม่ทั้งชุดพร้อมใบสมัคร สมาชิกที่พิมพ์ออกมาจากระบบนะครับ เก้า ไม่มีเอกสารประกอบการสมัครอ้าวอันนี้ก็ให้ส่งเอกสารใหม่ทั้งชุดพร้อมใบสมัครสมาชิกที่พิมพ์ออกมาจากระบบนะครับสิบ ไม่ได้ส่งใบสมัครตัวจริงมา อืม ทางสมาคมก็ให้ส่งเอกสารใหม่ทั้งชุดพร้อมใบสมัครสมาชิกที่พิมพ์ออกมาจากระบบนะครับ สิบเอ็ด ไม่มีใบเปลี่ยนชื่อ เออ คือบางคนเปลี่ยนชื่อ แต่ไม่มีใบเปลี่ยนชื่อ ทางสมาคมก็ให้ส่งสำเนาใบเปลี่ยนชื่อพร้อมเขียนเลขประชาชนส่งมาที่สมาคมนะครับ สิบสอง ผู้สมัครเขียนเพิ่มทายาทในใบสมัครอ้าว อันนี้คงจะเป็นคู่สมรสอสมนะครับเพราะว่าเขาให้ปริ้น จากจากระบบพอปริ้นจากระบบนี่ ตอน ตอน บันทึกข้อมูลออนไลน์ไปนี่บันทึกทายาทลงไปไม่ครบ แต่พอเจ้าหน้าที่เขาปริ้นใบสมัครมา ก่อนจะส่งไปสมาคมไป ไปเขียนเพิ่มชื่อทายาทเข้าไปในในใบสมัคร อันนี้ทางสมาคมก็ไม่ไม่รับ เขาให้ส่งเอกสารใหม่ทั้งชุดพร้อมใบสมัครที่ปริ้นออกมาจากระบบก็คือวิธีแก้ไขก็คือผู้สมัครจะต้องไป ไปติดต่อคุณหมอสถานบริการแล้วก็เพิ่มชื่อในระบบก่อนเพิ่มชื่อทายาทที่จะให้รับผลประโยชน์ในระบบให้ครบแล้วก็พิมพ์ใบสมัครออกมาใหม่ แล้วก็ส่ง ใบสมัครพร้อมเอกสารประกอบใหม่ทั้งชุดเลย ส่งไปสมาคมใหม่นะครับ นี่แหละครับทั้งหมดก็คือสิบสองกรณี ที่มีการแก้ไขใบสมัครมีทั้งแก้ไขบางส่วนแล้วส่งไปใหม่มีทั้ง มีทั้งส่งใหม่ทั้งชุดทั้งเอกสารใบสมัครและเอกสารทั้งใหม่ทั้งชุดเลย นะครับเพราะนั้นเมื่อฟัง ฟังแล้วว่ากรณีใบสมัครมีปัญหาเพราะอะไร ถ้าในกรณีสมาคมฌกส อสมเขามีการเปิดให้สมัครคู่สมรสอีกครั้ง ก็ฟังไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครเพื่อจะได้ทำไม่ผิดพลาดต่อไป เพื่อจะเกิดความรวดเร็วในการรับรองเป็นสมาชิกและจะได้คุ้มครองโดยไวต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้นำมาให้ฟังเพื่อจะได้ทราบเพื่อแก้ไขในอนาคตต่อไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัคร ก็ต้องรอฟังต่อไปครับว่าหลัง สามสิบเอ็ด ธันวาคมแล้วสมาคมเขาจะเปิดอีกหรือเปล่าในกรณีคู่สมรสอสมครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ